อย่างที่เราคุยกันเมื่อวันศุกร์เนอะเวลาที่เขาเรียงลำดับการพูดน่ะกัมพูชาก็จะได้พูดก่อน
ค่ะ ตัวซีอืม
กัมพูชาเนี่ยพูดก่อนเรา สิบสาม ชั่วโมงนะคะ
อือฮึอือฮึ
ก็เนื้อหาของกัมพูชาซึ่งจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะ
อือฮึ
เนื้อหาของของกัมพูชาเนี่ยก็มีส่วนที่เป็นภาพกว้างๆเกี่ยวกับการสนับสนุนนโยบาย ยู เอ็น แต่ก็มีส่วนที่เลี้ยวเข้ามาถึงประเทศเพื่อนบ้านในท่อนที่เขาพูดถึงการสนับสนุนสันติภาพแล้วก็บอกว่า
อืม อืม
ก็มีความท้าทายกับกัมพูชาเองแม้แต่กับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย
เขาไม่เอ่ยชื่อประเทศไทยนะ
ยังมีการรุกรานใช่แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องการหยุดยิงที่ไม่ได้รับการเคารพนะคะมีเลี้ยวไปอวยประธานาธิบดีทรัมป์นิดนึงว่ากัมพูชาเนี่ยก็เช่นเดียวกับอีกสองประเทศที่มีการเสนอชื่อประธานาธิบดีทรัมป์ได้ให้ได้รับรางวัลโนเบลเพื่อสันติภาพนะแล้วก็บอกว่าแต่ว่าไอ้ไอ้นโยบายหยุดยิงอันนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้รับความการเคารพนะก็คือเป็นการเขาเรียกว่าอะไรกล่าวหาไทยนั่นแหละว่าเป็นคนที่ละเมิดมาตรการหยุดยิงนะคะ
อืม อืมๆ อืมๆ อืม อืม มีความ เขาเรียกนั้น มีน้ำเสียงสั่นเครือ หลายคนเขาบอกว่าใช้น้ำเสียงแบบเหมือนกับบีบน้ำตาร้องไห้ อะไรประมาณเนี้ยนะเออๆเขาบอกว่ามี
จริงเหรอตอนตอนฟังยังไม่ทันสังเกต
เขาบอกว่ามีความ drama แบบพยายามเหมือนจะพยายามจะเค้นความรู้สึกเจ็บปวดอะไรของเขาว่าโดนเพื่อนบ้านกระทำอะไรประมาณเนี้ย
<chuckles>
อ่า นั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ ก็ พอสิบสามชั่วโมงถัดมานะคะท่านรัฐมนตรีต่างประเทศของเราจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องเล่าเบื้องหลังนิดนึงว่า
ค่ะ
draft แรกที่ที่ที่เตรียมไปเนี่ยมันไม่ใช่ draft ที่อ่าน
ใช่ค่ะ
นะคะแต่มันก็มี draft แรกของ draft แรกอีกจริงๆแล้วมันมีการทำหลาย draft เนาะแล้วก็ในก่อนที่ท่านจะเดินทางไปเนี่ยคือท่านอนุทินเนี่ยได้ตัดสินใจใช่ไหมว่าจะให้ท่านรัฐมนตรีศรีหศักดิ์เนี่ยเป็นผู้แทนไปแล้วก็ตัวท่านนายกเนี่ยก็อยู่ที่นี่เตรียมแถลงนโยบายรัฐบาลแต่ท่านนายกเองได้มีการดูสปีชดูร่างนะคะแล้วก็ได้มีการให้ข้อสังเกตว่าอยากจะให้มีการพูดในสิ่งที่ตรงๆเกี่ยวกับสถานการณ์ไทยกัมพูชาไว้ด้วยเพื่อเป็นการยืนยันจุดยืนแล้วก็ยืนยันข้อเท็จจริงจากฝ่ายเรา
อืมๆ อืม อือฮึอือฮึ อืม อือฮึ อืม
พูดง่ายๆว่าท่านมีการให้แนวทางแบบนี้ไว้ว่า
อืม
ไม่อยากให้มันเบาเกินไปอยากให้มันมีน้ำหนัก
อืมๆใส่น้ำหนัก
มากกว่านั้นซึ่งก่อนการเดินทางก็คงมีการแก้ไขไว้แล้วแต่เมื่อไปถึงก็อย่างที่ท่านเสียศักดิ์มาเล่า
อืม ท่านต้องพลิกอะ
ว่าพอกัมพูชาสปีชมาแบบนั้นเนี่ยท่านก็มีเวลาสิบประมาณสิบชั่วโมงละกัน
อืม ในการเปลี่ยน wording ใช่ wording เห็น
ในการร่างใหม่เลยอืม
เห็น คือ คือสิ่งที่ท่านพูดก่อนเนี่ย ท่านอ้างอิงไปตั้ง ให้เห็นถึงความ เขาเรียกว่าพลิกลิ้น หน้าไหว้หลังหลอก ถ้าเราใช้เป็นภาษานะ แต่ท่านไม่ได้พูดคำนี้หรอกนะ แต่ว่าในภาษาที่มีการตีความโดยสื่ออาวุโสหรือใครก็แล้วแต่นะ เขาก็จะมองว่า คือก่อนหน้านั้นเนี่ย เอ่อ มหาอำนาจอย่างอเมริกาเองเนี่ย เขาก็พยายามจะแสดงบทบาทในการบอกว่า อ่ะ เปิดให้สองประเทศเนี้ยได้มาคุยกันก่อนนะคะ ซึ่งท่านก็ได้อ้างอิงให้ว่าได้มีโอกาสได้เจอได้พูดคุยกันก่อน โดยมีจีนมีอเมริกาเนี่ย
อ่ามันมีประชุมสี่ฝ่าย
เอ่อประชุมสี่ฝ่ายเพื่อที่จะให้ไทย
อเมริกามาเลเซีย ในฐานะประธานอาเซียน
อ่าแล้วก็ไทยกัมพูชาทีนี้ท่านบอกว่าในการพูดคุยประชุมสี่ฝ่ายนั้นน่ะ
แล้วก็ไทยกับกัมพูชาค่ะ
กัมพูชาเนี่ยมีท่าทีอีกอย่างหนึ่งเลย เหมือนกับว่าเห็นด้วยเห็นตามกันว่าโอเคเราจะ จะพูดกันในภาษาที่เพื่อที่จะทำให้สองประเทศเดินไปสู่ความคำว่าสันติภาพด้วยกัน
อืม
แต่ว่าปรากฏว่าพอกัมพูชาขึ้นไปเนี่ย ท่านก็ชี้เห็นเลยว่าสิ่งที่พูดคุยหรือเป็นข้อตกลงเห็นดีเห็นงามกันในที่ประชุมสี่ฝ่ายกัมพูชาไม่ได้นำมาใช้ บนการสปีชของกัมพูชาเลย
ค่ะ
เพราะงั้นเกิดเป็นที่มาให้ท่านศรีหศักดิ์เองเนี่ยต้องมีการพลิกสปีชของท่านใหม่เขียนใหม่อ่า
ก็เขียนใหม่นะคะโดยที่มีการบอกเล่ากับ ทางสหประชาชาติที่ประชุมโดยตรงเลยว่า
อืม
จริงๆแล้วสปีชที่ท่านเตรียมมาเนี่ยมันก็ positive กว่านี้
อืม
นะ แต่ว่าเมื่อได้ยินนะคะ เพื่อนบ้านอย่างประเทศกัมพูชาเนี่ยได้กล่าวเนื้อหาแบบนั้นไป ก็เลยต้องเขียนใหม่
อืม
ก็คือบอกกันตรงๆเลย แล้วก็บอกว่า
อืม
สิ่งที่ทางกัมพูชาพูดนั้นไม่เป็นความจริงอย่างไรนะ แล้วก็บอกว่าที่กัมพูชาเนี่ยเล่นบทเหยื่อ
อืม
อ่าคำนี้เป็นคำที่คนไทยน่าจะถูกใจ
อืม โอ้โฮ ใช
เพราะกัมพูชาเนี่ยเล่นบทเหยื่อมาตลอด
่
แต่ว่าเหยื่อที่แท้จริงเนี่ยก็คือ
คือทหารที่ขาขาด
ทหารไทยที่ขาขาดจากกับระเบิด
อืม เด็กนักเรียน
อ่า ที่ไปร้านสะดวกซื้อนะคะ
อืม
แล้วก็โรงเรียนที่ ที่ถูกระเบิดอะไรต่างๆ ก็มีการพูดอย่างนี้
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นก็เล่าเลยเล่าเลยไปเลยว่าเราสถานการณ์ที่ณปัจจุบันเนี่ยเรามีผู้อพยพลี้ภัยมาอยู่ในพื้นที่ที่เป็นแผ่นดินไทยเนี่ยเป็นเพราะว่าอะไร
อืม อืม ย้อนไปให้เลยว่าในยุคสงครามก่ลางเมืองของกัมพูชาไทยเองได้ทำหน้าที่ด้วยความเป็นผู้มีมนุษยธรรม
ใช อืม ค่ะ
เปิดบ้าน ให้คนกัมพูชามาหลบพักพิงจากสงคราม
ซึ่งพอท่านพูดถึงตรงนี้ที่ประชุมก็ปรบมือให้
อืม
เพราะว่าก็เป็นแนวทางของสหประชาชาติอยู่แล้วที่จะต้องช่วยเหลือผู้ลี้ภัย
อืม
แต่ความฉลาดของท่านศรีศักดิ์เนี่ยคือก่อนที่จะมาเล่าถึงตรงนี้นะ
อืม
ท่านมีการพูดในท่อนแรกของสปีชอะที่มีการพูดถึงเรื่องมนุษยธรรมเรื่องสิทธิมนุษยชนแล้วก็พูดว่าประเทศไทยเองเนี่ยได้ให้ที่พักพิงกับผู้ลี้ภัยชาวพม่าอยู่ในอยู่ในแผ่นดินของไทย
อืม อืม อะฮะๆ
แล้วก็พูดถึงเรื่อง อ่า การพยายามสร้างสันติภาพในพม่ามาก่อน แปลว่าอะไร คือท่านปูว่าเนี่ยคือวิถี
ของไทยที่ที่ทำมานานแล้ว
ของประเทศไทย
ทำมาก่อนแล้ว
ใช่ และนี่คือความฉลาด และนี่คือส่วนที่จริงๆเราต้องเน้นย้ำว่า
อืม
ว่าประเทศไทยเนี่ยที่ดำเนินวิถีทางทางการต่างประเทศมาแบบเนี้ย มันคือต้นทุนไง
อืม
ใช่ไหม เวลาที่คนไทยบ่นๆว่า โอ๊ย รับผู้อพยพลี้ภัยมาทำไมอยู่ค่าย
อื
อพยพอะไรอย่างเงี้ย
ม ๆ
คือที่คุณบ่นๆนั่นน่ะ สุดท้าย สุดท้ายมันคือสิ่งที่เราเอามาใช้
ใช่
เป็นหนึ่งในอาวุธป้องกันตัวเองว่าเราเนี่ยดำเนินตามวิถีทาง
อืม
ที่เป็นระเบียบโลกเนี่ยมาตลอด
อืม
เนี่ยพม่าเราก็ช่วยเห็นไหมเพราะฉะนั้นพอในท่อนต่อมาเนี่ยท่านพูดถึงกัมพูชา
ใช่ กัมพูเขมรเอ่อ เขมร
อ่า ว่าในเนี่ยเกือบห้าสิบปีก่อนเนี่ยแล้วเราได้รับเข้ามาไว้ในพื้นที่ของเราอย่างไรเนี่ย
อืมมันเลย proof ในสิ่งที่ท่านพูดก่อนหน้านั้นเลยไง
มันก็เลยมีน้ำหนักใช่ค่ะ
ใช่ ๆคือคือวิธีการนำเสนอด้วยโทนเนี่ย ดิฉันก็ฟังแบบจากคำชมนะ จากหลาย ๆคนที่เขามีประสบการณ์
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์อะไรนะ ที่เคยเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศในยุคประชาธิปัตย์น่ะ ดิฉันจำชื่อท่านไม่ได้ อาจารย์ปณิธานเออ
อา
อะไร คุณสุทธิชัยหยุ่น
ค่ะ
หรือใครก็แล้วแต่ ท่านก็บอกว่า การ การ การพูดของท่านศรีหศักดิ์เนี่ย มันมาจาก มันมาจากคนที่ คือท่านเอ่ย เอ่ยอ้างด้วยว่าท่านเนี่ยทำหน้าที่ทางการทูต และในยุคนั้นท่านก็อยู่ด้วยนะยุคสงครามการเมืองตอนนั้น
อา ใช่ท่านบอกว่าตอนที่ท่านเนี่ยเป็น Young Diplomat
อาๆยังหนุ่มๆอา
ก็คือเป็นนักการทูตหนุ่มๆในตอนนั้นเนี่ย อยู่ในเหตุการณ์นั้นเลยที่ไทยเนี่ยรับผู้อพยพเข้ามา
ใช่
มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นสิ่งที่มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นไปอีก
ใช่ๆ พอการ ส นำเสนอมันเลย smooth แล้วก็มันมีความเป็นธรรมชาติ มันมาจากความ สิ่งที่อยู่ในใจอะนะ มันเหมือนคนที่กลั่นกรองสิ่งที่มันเก็บเป็นข้อมูลความรู้สึกต่าง
ค่ะ
ๆ ที่อยู่ในใจออกมา แล้วมัน มันเห็นถึงความที่ว่าไม่ได้ fake ไม่ได้สร้าง ไม่ได้ตัดแต่งต่อเติมเรื่องราวไง
อื ม ๆ
ซึ่งผิดกับกัมพูชา
ค่ะ
แต่ว่าอาจารย์ปณิธานก็บอกว่าเพียงแต่ว่าโอเค ในเรื่องของการใช้เวทีนี้เนี่ยได้แต้มแน่นอน มันเป็นสิ่งที่ควรทำและควรทำมานานแล้ว แล้วก็ทำครั้งนี้ชมเลยนะว่าทำได้ดีมาก เพียงแต่ความคาดหวังอะไรจากเวทีนี้เนี่ยก็ต้องรู้ว่าในการเมืองโลกมันมีพันธมิตร
อืม
กัมพูชาเขาก็มีพันธมิตรอยู่ในเวที ยู เอ็น แต่ว่าความเป็นท่านศรีหศักดิ์เองที่ท่านเองก็เคยอยู่ใน ยู เอ็น มาก่อนใช่ไหมคะเพราะงั้นท่านจะรู้เกมรู้ชั้นเชิงของ
อืม
ของเวทีนี้ดี
ค่ะ
เพราะงั้นเขาถึงบอกว่านี่เป็นความชาญฉลาดของท่านศรีหศักดิ์
เลยเลยถือว่าพอเทียบกันแล้วอะ เราอะไปเหนือกว่าไอ้ตรงเนี้ยแหละตรงที่
เหนือกว่าใช่
มาตรฐานของสิ่งที่เราเคยทำมาเพราะถ้าพูดตรงๆไอ้เรื่องของการอ้าง
อืม
ทั้งกัมพูชาเนี่ยมาอ้างว่า เอ่อ ไทยยิงก่อน แล้วถ้าไทยเนี่ยจะตอบไปแค่ว่าไม่จริงนะ
อืม
กัมพูชายิงก่อนต่างหาก
ไม่ได้อืม
ไม่มีใครเชื่อใคร เพราะว่าทุกคนก็ ก็ฟังจาก คือใช้สองหูฟังสองฝ่ายเนอะ
ทั้งสองฝั่งอาใช่
แต่พอประเทศไทยเนี่ยพูดไล่เรียงเรื่องราวในประวัติศาสตร์มา แล้วก็เป็นข้อเท็จจริงที่เถียงไม่ได้
อืม
ถูกพิสูจมาแล้ว แบบนี้มันก็เลยทำให้
เสริมน้ำหนัก
ในเวทีเนี้ยไทยชนะละกัน
อืม ใช่ๆ
ค่ะ
นะคะ หลังนี้ก็ต้อง
อืม
ก็ต้องเป็น เป็นเกมต่อไปนะคะ ที่เชื่อว่าท่านศรีศักดิ์เองก็คงจะมีแผนการในอนาคตหลังจากนี้
อ่า ท่านขมวดประเด็นไว้ได้ดีอันนี้อันนี้ก็สำคัญ
อืม
คือในสปีชช่วงท้ายเนี่ยมีการให้ทางเลือกไว้เลย
อืม
ว่าวันนี้กัมพูชาเลือกได้นะ
จะเดินทางไปสู่
ว่าจะเดินในเดินทางสันติภาพด้วยกันในแนวทางที่ประเทศไทยก็ต้องการเดิน
อืม
หรือว่าจะยังคงเผชิญหน้าแล้วก็นำไปสู่
อืม การปะทะ
การปะทะ
อืม
ก็คือตรงๆเลยว่าเลือกสิ
ใช่ อืม
เราเลือกแล้วนะ บอกว่าไทยเลือกแล้ว
ใช่
มันอยู่ที่คุณ แล้วก็มีการตอกย้ำหลังจากนั้นอีกในการให้สัมภาษณ์หลังจากกลับมาแล้วนะคะ ว่าเน้นว่า
อืม
อ่า ภายหลังจาก ที่ลงจากเวทีมาเนี่ยยังไม่ได้คุยกับกัมพูชา แต่ก็พร้อมที่จะพูดคุย
อืม
และต้องทำตามในสิ่งที่ตกลงอ่ะอันนี้ก็อ้างอิงไปเรื่องที่ตกลงใน
อืม
จี บี ซีเนาะ
ใช่
ต้องมีความจริงใจ ไทยไม่ได้ปิดประตูการพูดคุย ซึ่งก็มีทางเลือกอยู่สองทาง คือจะนำไปสู่ความขัดแย้งและความสูญเสียมากขึ้น
อืม
หรือจะพูดกันเพื่อนำไปสู่ความปลอดภัย นำไปสู่สันติภาพนะ ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่า
อืม
follow up ตามหลัง
ใช่
อีกอย่างหนึ่งที่ย้ำคือความเป็นเอกภาพของในฝั่งไทยเองว่ากระทรวงการต่างประเทศกองทัพเนี่ยต้องมีความเป็นเอกภาพ
อืม
ท่านก็ย้ำว่าเออมันอาจจะมีช่วงที่ทางกองทัพต้องนำ
อืม
แต่ณวันนี้ก็หวังว่าจะมีการเปิดพื้นที่ทางการทูตมากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้
อืม
มันเหมือนกับว่าการทูตเนี่ยส่งเมสเสจไปละ ว่าเราเลือกทางนี้แล้วก็ดูซิว่ากัมพูชามีท่าทียังไง
อืม จะเลือกอะไร